ใช่ก็ว่างงึดหลายพอว่างงึดหลายเขาก็ เขาก็เลยมาถามก็คงจะ อันนี้กันมานานแล้วละบางงี้นะกูนางพูดให้ฟังเขาคงจะคุยกันมานานคุยจะประชุมกันมานานไปเรื่องไหนก็มีแต่จับกลุ่มกันคุยแต่เรื่องเรานี่แหละ เขาแสดงว่าเขาก็พอตัวนี่ <laughs> เขานินทาเออนินทาทางไหนก็นินทาไปเถอะก็จับกลุ่มกันนินทานินทาทางดีก็สาธุนินทาทางไม่ดีก็ไม่สาธุเออนั่นก็ก็นินทากันไปนินทาไปนินทามาก็เลยมี <coughs> ผู้กล้าผู้อาจผู้หาญ มาถามคุณนางที่ กูถามว่าไปยังไงมายังไงเนี่ย ชมรมไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่แต่ละหนนี่ไม่ใช่ว่าน้อยๆขนาดนี้เอาเงินมาจากไหน เนี่ย คุณนางก็เลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ก่อนที่ชมรมจะไปไหนมาไหนนี่ก็เอาเงินรวมกันด้วยจิตอาสาโอ้ลูกเขาก็พูดได้ดีก็สาธุลูกเขามีปัญญาอยู่ เขาก็พูดตามความเป็นจริง เอาเงินมารวมกันเห็นสมัยเรา ไปภาคเหนือใหม่ๆใช่ไหมล่ะ เอาเงินมารวมกันคนละพันคนละพันคนละพันใช่ไหมล่ะเออ เมียโชเฟอร์ ก็ต้องเอามาด้วยยกเว้นโชเฟอร์ <laughs> เจ้าของรถเนี่ยเราก็ทำมาอย่างนั้นจริงอ่ะผู้นางก็เลยพูดให้ฟังโอ้ไม่เคยได้ยินได้ฟังว่าพวกเธอทั้งหลายที่เป็นจิตอาสาจริงนะสมควรที่จะยกย่องสรรเสริญว่างี้ละมันก็เป็นความจริงอย่างนี้อ่ะเราจะว่าไงล่ะเพราะเราเป็นจิตอาสานี่เราไม่ได้หวังสิ่งใดๆตอบแทนนั่น เราหวังที่จะช่วยเหลือสังคมหวังเป็นบุญเป็นหวังเป็นกุศลจริงๆนี่ ไม่ใช่พวกเปรตพวกผีที่จะไปหาเรื่องหาราวกันเอาเงินจ้างฆ่ากันทั่วโลกดินแดนไม่มีที่นี่นั่น เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นบุญเป็นกุศลของ เออเขาเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของลูกของหลาน บุญไอ้แล้วก็ปัจจัยส่วนนั้นก็ก็ไปสู่ช่วยเหลือสังคมมีโรงเรียนบ้างโรงพยาบาลบ้างหรือ ทางว่ามีคนเสียคนอะไรในหมู่บ้านแล้วก็วันที่เมื่อวานนี้นะเห็นไหมนะ ในเทศกาลมหากฐินเราก็ทำมหากฐินไปกองหนึ่งก็ไปช่วยกฐินสามัคคีของหมู่บ้านหมู่สองก็หมู่เก้านี่เห็นไหม เมื่อเช้านี้ก็เลยไปบิณฑบาตที่บิณฑบาตก็เห็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองก็คุยอะไรวงเวงวงเวงอยู่นั่นน่ะ คุยกับเจ้าเจ้าแวเขานั่นน่ะเมื่อคุยกับเจ้าแวกับเจ้านี่อยู่ที่จงใส่บาตรพอดีนั่นน่ะที่ตรงหน้าบ้านของ คุณนางแล้วเขา เขากลับมาใส่บาตรทางด้านนี้ไงทางด้านไอ้กำแพงเห็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเขาใหญ่หมอกำลังคุยอะไรกันล่ะโอ้ยแล้วว่ากำลังยกย่องสรรเสริญหลวงปู่อยู่นี่แหละว่างี้นะอ้าวนินทาเขาอีกแล้วว่างี้นะเออว่าหลวงปู่นี่มีแต่ให้มีแต่ให้ไม่มีคำว่ามาขอกับใครในบ้านหัวนาคำเราที่ไหนนี่ไม่มีเลยนี่ เออมีแต่ให้มีแต่ให้ หลวงปู่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วเมื่อเช้านี้ก็เลยถูกเขานินทาในทางดีแล้วเขาก็นั่นเห็นไหมล่ะรับหลังเราไม่ได้ได้ไปนินทาเราอีกแล้วว่างั้นก็เลยได้หัวเราะกันยิ้มกันอยู่เมื่อเช้านี้นั่นเป็นอย่างนั้นละใหญ่นั่นแล้วก็เรียกว่า คุณงามความดีที่ชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยรินก็ได้ตั้งขึ้นเป็นมหาบุญมหากุศลเป็นชมรมของคนดีนี่แหละโลกพึ่งเข้าใจไอ้โลกพึ่งเข้าใจหมู่บ้านพึ่งพึ่งเห็นพึ่งเข้าใจในชมรมจิตอาสาเขาก็ไปงานไหนงานไหนเขาก็ประชุมกันด้วยนะว่าอ้าวหลวงปู่เข้ามาช่วยยังไงก็ก็นางนี่แหละเหมือนกับงานของแม่พิกุลที่ได้เสียไปนี่แหละ อ้าว แม่พิกุลนี่มีเหตุใดจึงหลวงปู่หลวงตาจึงเข้ามาช่วย ก็ไม่เห็นว่าไปวัดไปวาวัดป่าห้วยรินเลยแล้วทำไมหลวงปู่จึงเข้ามาช่วย เห็นไหมล่ะแต่บางเขาก็มีข้อข้อถกเถียงกันนะเอาไม่เรื่องเป็นจับกลุ่มกันละอยู่ในไหนก็จับกลุ่มกันละเออ ก็เห็นแต่ว่าผู้ใส่บาตรหลวงปู่เท่านั้นที่จะเข้ามาช่วยอันนี้แม่นี่ไม่เคยเห็นว่าไปวัดไปวาของวัดป่าห้วยรินเลยทำไมหลวงปู่จึงอนุญาตให้เขามาช่วยนั่น นี่คุณนางก็ไม่รู้นั่นว่าแม่ ช่วงที่ป่วยนั่นก็ใส่บาตรหลวงปู่อยู่พักหนึ่งไม่นานหรอก ประมาณเดือนหนึ่งนี่ละกับตานั่นแหละ พอแม่ใส่บาตรไม่ได้ตาก็มาใส่บาตร ในช่วงพักหนึ่งอีกละนี่แหละ นะก็เห็นอุปการะคุณนั้นแต่คุณนางก็ไม่รู้เพราะคุณนางก็ไม่ได้ถามพ่อไงคุณนางก็เลยบอกว่า งานการต่างๆเนี่ย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายหรือว่าอะไรเขาเคยช่วยงานทางวัดเราเรื่องว่าการลงทานหรืออะไรนี่ก็เคยทำมาก่อนทำนองนี้ละ แล้วก็เคยช่วยเหลือทาง ด้านคุณนางทางด้านนั้นด้านนี้ถ้าคุณนางต้องการสิ่งอะไรบ้างในบางสิ่งบางอย่างคนก็ขวนขวายให้นี่ก็นึกว่าได้ร่วมงานกันมาตลอดมาตลอด หลวงปู่ก็เห็นเห็นเหตุนี้มั้งก็จึงเข้ามาช่วยเพื่อนบ้านเพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดให้ลูกฟังว่าแม่แม่เขาเคยใส่บาตรเราช่วงหนึ่งที่แม่เพิ่นป่วย แล้วก็ช่วงนั้นก็เดินพอเดินเหินได้ตุกตักตุกตักมาอยู่ใส่บาตร ก็ใส่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี้แล้วเขาก็เลยว่าอุปการะคุณนี้ก็มันต้องเดือนหนึ่งโน่นเขาเลยว่างั้นไม่ได้เข้าแต่ปีเดียวพระพุทธเจ้าก็ยังยกย่องสรรเสริญพระสารีบุตรว่าเลิศว่าประเสริฐเป็นผู้ที่รู้อุปการะคุณนั่นยกย่องพระสารีบุตรนี่เอาว่า อันนี้กี่ครั้งล่ะกี่หนล่ะ ที่เขาใส่บาตรแล้วก็ แม้แต่ ผู้ที่เคยใส่บาตรเรานั้นก็นี่ กลุ่มที่เคยใส่บาตรเราแล้วหาเรื่องเราภายหลังนี่เราก็บอกกูนางว่าอันนั้นอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่ เขาก็ไม่ถึงกับว่าเข็นฆ่าเราหรือมา ทำลายทำลายเราเขาก็เพียงไปใส่บาตรทางด้านอื่นไม่ได้ใส่บาตรเราเขาก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กลุ่มนั้นกลุ่มของลูกหลานของพ่อใหญ่สุข ก็ตามหรือกลุ่มของใครก็ตามที่เคยใส่บาตรเราสมัยก่อนนี้ลูกหลานวิ่งกูกันก็มาใส่บาตรอย่างนั้นอย่างนี้เราว่ากลุ่มนี้เมื่อวงศาคณาญาติเขาล้มตายไปเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือ เพราะเราก็พอมีพออะไรในสมัยระยะหลังมาเราว่างั้นเหรอไม่ได้ไปคิดว่าคนนั้นอย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้คิดไม่ได้คิดเรื่องอื่นคิดแต่ความเมตตานั่น เราพอก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลได้เราก็จะไปช่วยเราไม่จะให้เขาได้ทราบว่าเราไม่มีพิษมีภัยกับใครเราไม่มีความจงเกลียดจงชังกับใครเรามีแต่ความเมตตาสิ่งที่พวกเธอนึกตึกตองสิ่งที่พวกเธอคิดพวกเธอ คุยกันว่าเราเป็นพระแบบนั้นแบบนี้นั้นมันเป็นความผิดที่พวกเธอกระทำเองเราไม่มีความคิด แบบที่เราตามกับไทยบ้านหรือใครๆใดๆในไตรโลกธาตุอยากให้เขาเห็นนี่เราพูดกับผู้นาง อย่างนั้นเมื่อพวกนี้ล้มเสียหายตายไปก่อนหลวงปู่นะ หรือว่าในช่วงที่หลวงปู่ตายไปแล้วก็ตามถ้าเราพอมีปัจจัยส่วนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ลูกก็พึงประพฤติปฏิบัติตามที่หลวงปู่ได้เคยประพฤติปฏิบัติมานั่นเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลหมู่บ้านโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเพราะว่าพวกเธอคือจิตอาสาลูกเข้าใจไหมว่างั้นนะ แม้แต่พุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้มันก็จริงอยู่ว่าผู้ที่มีผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ กับพุทธศาสนา เออเป็นผู้ที่หาเรื่องหาราวในพุทธศาสนาครอบครัวนั้นให้ปิดบาตรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาไม่ได้ไปทุจริตพุทธศาสนาแต่ว่าเขาไม่พึงพอใจกับเราด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างเขาคงอาจจะเข้าใจผิดหรือยังไงก็แล้วแต่ในระยะหลังๆมาสมัยก่อนเขาเคยใส่บาตรเราวิ่งใส่บาตรอยู่ก็เหมือนนี่ กลุ่มของแม่กว้างนี่ นั่นกลุ่มของ แม่บ้านอย่างนี้นะ สมัยก่อนนี่วิ่งก็เหิดก็หอบไม่ทันก็วิ่งมาลัดที่ตรงนี้นั่น นั่นก็ได้ความเมตตาสงสารระยะหลังมาก็อาจจะเกิดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วยทิฏฐิมานะของลูกของหลานเขาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย สมมติว่าเราเขาเป็นอะไรไปก่อนเราเราจะเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าอุปการะคุณนั้นมันหลายปีตั้งแต่ที่เรามาอยู่ ไม่ใช่ว่าน้อยปีอันนี้เราจะเราจะทำให้บ้านหัวนาคำว่าเราไม่ได้เป็นพระเฉกเช่นนั้นไม่มีพิษไม่มีภัยกับภัยนั่นจิตอาสาของลูกตัวนั้นแหละที่จะได้มหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาจะได้เข้าใจว่าจิตอาสาคืออะไรไม่มีพิษไม่ไม่มีภัยกับภัยเท่าที่จะช่วยได้นั่น นี่เราพูดให้คุณนางฟังเมื่อคืนนี้แล้วกลุ่มต่างๆที่ เคยใส่บาตรพ่อมาก่อนก็กลุ่มของแม่อุบลแม่สกลนครแม่นครพนมแม่อะไรนี่ละ เขาเลิกใส่บาตรพ่อไปตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่โน้นตั้งแต่ที่เขา <coughs> ได้ยินได้ข่าวว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นู่นแหละเขาเลยว่าอย่างนี้จนลูกหลานที่วิ่งใส่บาตรเราที่เป็นหลานทุกนั้นโตเป็นสาวแล้วเขาว่าอย่างนั้นแม้เขาเป็นอะไรไปก่อนเราเราก็จะเข้าไปช่วยเข้าไปดูแลเขาเท่าที่เราจะดูแลได้อยากให้เขาเข้าใจเราบ้างว่าเราไม่ได้มีพิษไม่มีภัยกับใครนั่นเห็นไหมลูกนี่คือจิตอาสา ขอให้พวกลูกพวกหลานเข้าใจด้วยทั่วโลกก็เข้าใจด้วยนะ นี่คือจิตอาสาแล้วเราก็เป็นพระเป็นธรรมนาที่เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ความเมตตาเราสูงยิ่งข้อสามแดนโลกธาตุเพราะเราไม่ได้ทำ ในสิ่งที่เขาคิด ในสิ่งที่เขาพูดเขาหาเรื่องเราไม่มีความหรือคือเราไม่เป็นแบบนั้นเราไม่ได้เป็นปอบเหมือนที่เขาว่าเราไม่ได้เป็นพระมากๆเหมือนที่เขาว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวคนนั้นคนนี้เหมือนเขาว่า อย่าไปใส่บาตรให้หลวงพ่อวัดป่าห้วยรินเด้อเป็นพระไม่ดี อืมเป็นพระที่หาเรื่องคนนั้นคนนี้ดูด่าว่าเก่าคนนั้นคนนี้เห็นไหมล่ะเขาหาเรื่องเราเนี่ย แม่แม่ใส่บาตรกลุ่มที่ใส่บาตรเขาก็ไปเข้าไปทุกบ้านนั่นน่ะนะแม่พันธุ์พูดให้ฟังอันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเราก็ไม่ได้ไปกดไปแก่ใครนะเขาก็เข้าไปหาแม่แม่ ชุ่มพวกแก่ๆนั่นแหละ ก็บอกว่าอย่าไปใส่บาตรให้เด้อหลวงพ่อให้ดินนั่นยาย หลวงพ่อห้วยดินหลวงปู่น้อยน่ะด่าพวกยายเหมือนกับหมูกับหมานี่ เหมือนไม่เห็นคุณค่าข้าวน้ำที่ยายใส่เลย ยายพันก็ เสียใจก็เลยร้องไห้ ร้องไห้แต่ก็ก็ใส่บาตรใส่บาตรแล้ววันนั้นก็ทนไม่ได้แกก็น้ำตาซึมอยู่ก็เลยมาถามพ่อนั่นถามหลวงปู่ไง นั่นหลวงปู่ก็เลยว่าเอ้ายายหลวงปู่มาอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปีนี้แล้วเนี่ย กี่ปีแล้วนี่สิบกว่าปีหลวงปู่เคยดูด่าว่าเก่าใครไหม เคยด่ายายไหมแม้แต่คำเดียวไหม ไม่ หลวงปู่ไม่เคยด่ายายเอ้าแล้วไม่เคยด่ายายแล้วยายจะคิดว่าหลวงปู่ด่ายายทำไมเขาคือว่าเขาคือใครไปถามคนนั่นเอาว่าอย่างนี้นะ เราก็นึกตึกตองดูนี่นะ ก็แล้วไปนี่เราไม่เป็นเราไม่ใช่พระแบบนั้น นั่นถ้าเราจะตีเตียนคนนั้นคนนี้เราก็ตีเตียนตามธรรมตามวินัย ถ้าเราจะด่าใครเราก็ด่าตามธรรมตามวินัยนี่ขอให้ทั่วโลกเข้าใจด้วย เราจะด่าพระ พระที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยเราจะใช้คำว่าพระเหลืองห่มหมาแล้วก็ใช้ธรรมวินัยเป็นเครื่องวัด มีหมู่คณะมีครูบาอาจารย์บอกว่า มรรคผลปฏิพานไม่มีแล้วเราก็ยกธรรมวินัยเป็นเครื่องวัดตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ให้พากันกลับเนื้อกลับตัวใหม่อย่าซะอย่าพากันเป็นพระเหลืองห่มหมา นี่เราก็พูดตามธรรม เราไม่ได้ไปดูด่าว่าเก่าใคร เราเอาธรรมะนั้นออกต้องการให้สัตว์โลกทราบด้วยความเมตตาสงสารไม่อยากเห็นตกระกำลำบาก อันนี้เราคิดว่าเราดูด่าว่าเก่าคนนั้นคนนี้ตำหนิตีเตียนคนนั้นคนนี้คิดว่าเราขาดสติขาดกำลังขาดปัญญาคิดผิด เราน้อมกลับมาเราเพียงพอทุกสิ่งอย่าง คำพูดคำจากการไปการมาการปฏิบัติเราไม่เคยนอกนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย นั่น ชีวิตตั้งชีวิตเลือดทุกหยด อุทิศ ให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ชีวิตทั้งชีวิตนั่นเลือดทุกหยดบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แทนมาลา นั่นทำวินัยเป็นยังไงเราเอาอย่างนั้นนี่ขอให้สัตว์โลกเข้าใจด้วยทั่วโลกเข้าใจด้วยฟังด้วย ไม่ใช่ว่าเรานี่ไปประมาทคนนั้นคนนี้อันนี้พูดถึง ลูกหลานนี่เขามาตำหนิตีเตียนหรือเขาหาเรื่องหาเราเรานี่ เราก็บอกแจ้งแก รองประธานชมรมครูนางแล้วว่า ถ้าใครเสียก่อนเราเนี่ย ถึงเขาจะไม่กลับเนื้อกลับตัวใหม่มา กราบมาไหว้เรา เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เราเข้าไปช่วยด้วยความเมตตา นั่นข้าวเพียงทัพพีเดียวพราหมณ์นั้นไม่เคยใส่บาตรใครเลยแม้แต่ แม้แต่ครั้งเดียวอีก ใส่ครั้งเดียวนั้นก็คือ ไม่ใส่บาตรใครอีกเลย เพราะก็เป็นศาสนาพราหมณ์ เอาไปมาไปมาก็ แกมาก็เลยอยากบวชนี่พออยากบวชแล้วก็เลย เข้าไปกราบเอ่อเข้าไปหาพระรูปนั้นรูปนี้ไม่มีใครบวชให้ ผลสุดท้ายเรื่องนี้ก็ถึง โสดของพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยประชุมสงฆ์ แล้วก็ประกาศในคณะสงฆ์นั้นว่ามีใคร ระลึกเห็นอุปการะคุณของ พราหมณ์แก่นี้ไหม แปดสิบแล้วนี่ พระสารีบุตร จึงประกาศแก่คณะสงฆ์ ให้ขอโอกาสบรมศาสดา ว่าหม่อมฉัน เห็นอุปการะคุณของพราหมณ์แก่นี้พระเจ้าค่ะ เคยใส่บาตรหม่อมฉันข้าวทัพพีหนึ่งครั้งหนึ่งนานมาแล้วหลายปีแล้ว ตั้งแต่พราหมณ์ยังเป็นหนุ่มก็ประมาณสักสิบกว่าปีนี่ ลองนึกตึกตองดูนั่นก็ยังจำได้อะ อันนี้ยังไม่ถึงเนี่ย อันนี้เราจะพูดถึงว่า พอเลิกใส่บาตรเรายังไม่ถึงสิบปีนี่ แล้วก็มีคำติฉินนินทามีคำเข้าไปหาเรื่องเราต่างๆนานาเขาก็เลยได้ยินได้ฟังต่างๆนานาก็เลย ยุติ ก็เหมือนลูกสาวนี่ ของพ่อใหญ่ทองแดงนี่พ่อจะพูดตรงๆนะ ถึงแม้ผู้เฒ่าจะมีทิฏฐิมานะไม่พึงพอใจเราก็ตาม แต่เมื่อผู้เฒ่าเป็นอะไรไปเราก็ไปช่วย แม่ยายสานี่เคยใส่บาตรเราเรื่อยๆในช่วงก่อนๆลูกสาวมาจากเมืองนอกหรือในสมัยก่อนก็ใส่บาตรเราตั้งโต๊ะใส่บาตรเราตลอดตลอดนี่อุปการะคุณเพราะไม่เคยลืมลูกเข้าใจไหม นั่น แม้แต่นั่นยายที่นั่นนั่นที่ผัวแกเสียนั่นยายที่บ้านที่มุมหนึ่งตรงข้ามกับบ้านของพ่อใหญ่แผงนั่น แกก็เคยใส่บาตรเราในช่วงก่อนๆแล้วยังหลังมาก็ไปที่อื่นแล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เมื่อ มีใครเป็นอะไรไป เราก็จะเข้าไปช่วย ถ้าเรายังไม่ตายก่อน ถ้าเราตายก่อนแล้วก็คือแล้วไป ก็เหมือนที่บ้านตรงข้ามกับพ่อใหญ่แผง ติดรั้วบ้าน กับของพ่อใหญ่เฉวงอันนี้พูดให้ฟังเลยนะลูกนี่ ถึงจะมีทิฏฐิมานะซัดเราช่วงระยะหลังๆแต่ช่วงก่อนเขาใส่บาตรเราเรื่อยวิ่งใส่บาตรเราเรื่อย พอจำได้หมดนะนะนะลูกนะลูกจะลืมนะลูกนะว่าอุปการะคุณ ระยะหลังๆมาเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาเนี่ยเห็นว่านั้นอุปการะคุณที่เขาได้ใส่บาตรเรา เขาหยุดใส่บาตรเราก็หาเรื่องเราก็ไม่ใช่ว่าเขาทำลายพุทธศาสนานี่ วัดอื่นอารามอื่นเขาก็ไปเขาก็ใส่บาตรสมบูรณ์บริบูรณ์ลูกเข้าใจไหมอุปการะคุณนะลูกลูกพอแสดงให้ลูกเห็นทั่วโลก นี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่มีความโกรธความเกลียดกับใครใดๆทั้งสิ้นแม้เทศเตละกันเผ็ดร้อนนั่นคือธรรมคือวินัย คือธรรมะออกเพื่อโลกเพื่อสงสารเพื่อต้องการให้คนรู้จักธรรมะบ้าง เพราะส่วนมากไม่มีผู้ดี นั่นคำธรรมะจะต้องเผ็ดร้อนเข้าสู่ใจของไอ้กุยบ้างมันจะได้ถึงใจบ้าง นี่การเทศแต่ละกันก็เพื่อโลกเพื่อสงสารไม่ได้เพื่อเรานั้นจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยรินทั่วโลกเขาทราบแล้ว ว่านี่คืออะไร บางจุดเขาก็แซ่ซองสรรเสริญแล้ว ไม่ได้ไปคิดนึกตึกตองว่าหลวงปู่เป็นอั้งยี่ หลวงปู่ เป็นพวกมาเฟียเหมือนตั้งแต่ก่อน ยกเว้นผู้ที่เข้ามาดูไหมเห็นไหมก็มีข้อที่บอกว่าสงนสนเท ก็มีการมาถามบ้างในเฟซในอะไรอันนี้เราไม่เข้าไปเข้าไก่ การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณงามความดีที่หลวงปู่สร้างไม่ใช่ว่าหลวงปู่เพิ่งสร้าง ช่วงที่เข้ามาอยู่ในเพศของบรรพชิตโน่นตั้งแต่เป็นเด็กโน่น เราสร้างเด็กคุณงามความดีตลอดไม่มีคำว่า ด่างพร้อยด้วยสัจจะความจริงจนถึงปัจจุบัน คำว่าจะหลอกลวงใครนี่ไม่มี สมัยปัจจุบันนี่ ยิ่งหนักกันกันด้วยสัจจะที่เราพูดแล้วต้องทำตามนั้นยกเว้นลืมลูกเข้าใจไหม เมื่อแก่ชราภาพมาคนมากขึ้น คำพูดรับปากกับใครอาจจะหลงลืมไปอันนี้ไม่มีเจตนาจึงกล่าวเจอจึงประกาศทั่วสามแดนโลกธาตุว่าหลวงปู่ไม่มีเจตนา ตัวนี้ถือว่าสัจจะเราไม่ได้เสื่อมไม่ได้เสียไปไหน นี่ขอให้ลูกให้หลานทั่วโลกเข้าใจด้วยทั้งมนุษย์ด้วยทั้งวิญญาณทั้งเทพบุตรเทพธิดาพญาครุฑพญานาคที่เป็นสัมมาทิฏฐิพึงเข้าใจด้วย งานสงเคราะห์โลกลูกต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าไปรังเกียจคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี อุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่นะลูกนะข้าวทัพพีเดียวข้าวทัพพีเดียวนี่พระพุทธเจ้าก็ยังยกย่องสรรเสริญพระสารีบุตร ว่าเป็นผู้ที่รู้อุปการะคุณ เป็นผู้ที่เลิศผู้ที่ประเสริฐหาผู้ที่เปรียบเหมือนพระสารีบุตรไม่มีอีกแล้วลูกเข้าใจไหม นั่นหลักธรรมจากวินัยนี่เพราะไม่เคยออกจากธรรมจากวินัย บางคนได้ยินได้ฟังการเทศบอกว่าเผ็ดร้อนไปเผ็ดร้อนที่ไหนนี่คือธรรมคือวินัย งั้นพระพุทธเจ้าจะเทศ ดุด่าว่ากล่าวพระเทวทัตจนกระอักเลือดเหรอ นั่นเทศโปรดลัทธิอื่นจนกระอักเลือดเหรอในพระสูตรนั่นน่ะ ก็มีหมดนั่น หรือว่าเราผิดอีกฟังให้มันถึงใจด้วยลูกทั่วโลกมัน อย่างนี้เราก็เลยพูดกับลูกกับหลานครูนางได้ประชุมกันเมื่อคืนนี้ นั่น ถึงกลุ่มนั้นเขาจะมี ทิฏฐิมานะในระในระยะหลังๆแต่สมัยก่อนเขาไม่มีนี่ เขายังดูแลเราอยู่วิ่งช่วยใส่บาตรใส่อะไรเราอยู่ นั่นเรื่องนี้เราไม่เข้าไปก้าวไก่ นั่นเราระลึกถึงอุปการะคุณนั้นเลิศแล้ว ข้าวกี่ทัพพีแล้วลูกกี่ปี ในช่วงที่เขาใส่บาตรเรามานั่นระยะหลังมานั่น เขาอาจจะมีทิฏฐิมานะเอ้ยเป็นเรื่องของเขาแหละเป็นกรรมของเขาแต่เมื่อเขาได้ตายจากไปก่อนหลวงปู่นะ หลวงปู่ก็จะให้ลูกเข้าไปช่วย ให้ใส่โลกทราบว่าหลวงปู่ไม่มีอะไรกับใครในไตรโลกธาตุและเป็นชาติสุดท้ายเราด้วย เราไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลนี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วย พระอรหันต์เราก็ไม่เป็น นิพพานก็ไม่ไปแต่จะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลอ่าแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุ